วิธีการแทงหวยนักษัตรกับ LTO Nangfa เมื่อเข้าสู่ระบบสมาชิกเรียบร้อยแล้ว เลือกหวยนักษัตร ซึ่งจะมีให้ท่านเลือกเล่นถึง 88 รอบต่อวัน และออกรางวัลทุก 15 นาที เมื่อเข้ามาแล้วให้กดเลือกรอบที่ต้องการเล่น ซึ่งก่อนจะเล่น ท่านสามารถทำความเข้าใจกับการเล่น โดยการคลิกไปที่ปุ่มกติกา วิธีการแทงหวยนักษัตรในแต่ละรอบจะมีทั้งหมด 4 รูปแบบ ซึ่งจะมีอัตราการจ่ายอยู่ในวงเล็บด้านข้าง รูปแบบที่ 1 คือเลือกเฉพาะนักษัตรเพียง 1 ตัว อัตราการจ่ายอยู่ที่บาทละ 10 รูปแบบที่ 2 เป็นการเลือกนักษัตร 1 ตัว บวกกับตัวเลข 2 หลัก ซึ่งให้อัตราการจ่ายสูงสุดบาทละ 1,000 รูปแบบที่ 3 เป็นการเลือกนักษัตร 1 ตัว บวกกับเลขหน้า 1 ตัว ให้บาทละ 100 และรูปแบบที่ 4 เลือกนักษัตร 1 ตัว บวกกับเลขหลัง 1 ตัว ให้อัตราการจ่ายบาทละ 100 เช่นกัน หลังจากที่เลือกแทงเสร็จแล้ว ให้ทำการกดปุ่มใส่ราคา ในหน้าต่อไปจะแสดงรายละเอียดที่ได้ทำการเลือกไว้ ซึ่งท่านสามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการ ใส่ลงไปในช่องจำนวนเงิน หรือจะใส่จำนวนเงินที่เท่ากันทุกช่องในราคาทั้งหมดด้านล่างได้ จากนั้นกดปุ่มยืนยัน หน้าถัดไปจะแสดงรายการที่ท่านได้แทงเลขไว้ ซึ่งท่านสามารถเลือกปุ่มดูโพยได้ และหากตรวจสอบแล้วพบว่าแทงผิด สามารถกดปุ่มยกเลิกได้ทันที ง่ายๆ กับการร่วมสนุกในการแทงหวยนักษัตรกับเรา สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @lto.nfa.